ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
ไปหาคุณหมอครับแม่จะคลอดนะครับ
ไปรอดูแม่มิ้วคลอดน้องกะต้านะครับวันนี้ ไปกันเลย
เย้
ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าห้อง หาห้องคลอดนะฮะตอนนี้ อยู่กับน้องกะตังนะฮะอันนี้ กะตังมารอดูน้องกะต้าคลอดนะฮะ เดี๋ยว ประมาณเก้าโมงนะฮะหมอน่าจะเข้ามาผ่าแม่มิ้วนะฮะ มาดูกันสู้ๆ
สู้
ครับผมตอนนี้เป็นเวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีคุณแม่เข้าห้องผ่าตัดไปแล้วนะเนี่ยมาเมื่อกี้นะคุณแม่เข้าไปห้องผ่าตัดแล้วตอนนี้เราก็รอ อยู่หน้าห้องครับน้องกะตัง นี่ฮะมากับคุณแม่ฮะคุณแม่รออยู่
พี่จ๋าย
พี่จอย อ่าเรามารอดูนะครับ มาแล้วน้องกะต้า โอ้
หันหน้าลูกดูดูพ่อลูกถ่ายรูป
เฮ้ย
มันเข่าเลยกระตัง
เฮ้ย ถ่ายถ่ายรูปพ่อให้พ่อดูดูกล้องดูดูกล้อง โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เมื่อกี้ น้องออกไปห้อง พักแล้วนะฮะตอนนี้รอคุณแม่นะอยู่ข้างใน นี่นะ นี่เดี๋ยวก็ออกมานะครับเดี๋ยวมารอดูคุณแม่นะครับ นี่ครับคุณแม่ออกมาเลยฮะเป็นไงบ้างครับ
ดีอยู่
ดีอยู่นะเจ็บไหม
เจ็บ
ครับ
เวียนหัว
บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบาย <laughs>
เวียนหัวเดี๋ยว